ก็นี่ไงก็ต้องมีอย่างนี้ไงมีดารามีสื่อมวลชนมีเศรษฐีเศรษฐีดีๆเนี่ยเขาอยากทำความดีนะ
อืม ค่ะ
เราไม่เคยรวยอย่างเขาอย่าเพิ่งไปด่าเขา
อืมอืมอืมเออเราต้องต้องรวยเหมือนเขาก่อนใช่ไหมคะ
โอเคไหม ใช่เอ้าท่านประธานธานินซีพีท่านก็ทำความดีอยู่เบื้องหลังเยอะแยะมีคนจะคนไปว่าท่าน
ค่ะ เออเออเออ
ถูกไหม คุณเจริญไปว่าท่านทำน้ำเมาเอ้าถ้าท่านไม่ทำแล้วใครทำ ท่านอาจจะเสียสละให้เราก็ได้
เออเพราะคนยังต้องอยากดื่มยังมีอยู่
ใช่ไหม
เออ
เบียร์สิงห์เขาก็ทำอะไรดีๆตั้งเยอะแยะ
อืมอืม
เซ็นทรัลเขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขาคือเศรษฐีในไทยเขาก็ทำอะไรกันหลายๆอย่างไงแต่เขาถูกฝึกมาไม่ให้อวดตัว
อืม อืม มันลักษณะที่เขาถูกเลี้ยงดูมา
ใช่เขาสุภาพนะเขาสุภาพ
อาจารย์ อาจารย์ <laughs> ไม่เหมือนเราใช่ไหม
ไม่เหมือนผม
ไม่เหมือนเรา
พวกเศรษฐีวันนี้เขาสุภาพ
เขาเจอเราแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เขาจะยอมรับเราได้ไหม
ใช่เขา เขาก็เขาก็ฝึกกันนะเขาก็มีหนทางของเขาผมว่าตอนนี้มันเอาขีดขั้นในเรื่องรวยจนขีดขั้นไอ้เรื่องอะไรต่างๆออกไป
อืม
Oneness มันไม่มีเลยทั้งนั้น
อืม
มันหัวใจดวงเดียวกันน้ำหยดเดียวกันแท้ๆแค่มันกระเด็นออกมานั่นเอง
อืม มันมันมันมีประโยชน์ยังไงบ้างถ้าเราจะเข้าใจคำว่า oneness อะค่ะ
โอ้โหประเทศไทยขาด Oneness จังแรงก็คือสามัคคี
อืม
พอขาดสามัคคีปั๊บนี่เละตุ้มเป๊ะโกงกิน
อืม อืม
เพราะความกลัวไงคนขี้ขลาด
อืม
จะโกงกินเพราะเผื่อลูกเผื่อหลานสสชั่วๆที่โกงโกงสังเกตดิขี้ขลาดทั้งนั้น
เผื่อตัวเอง อ
คนขี้ขลาดจะด่าคนอื่นในสภาก่อนชิงลงมือด่าก่อน
ืม อืมอืม
คนขี้ขลาดจะไม่ฟังความเห็นต่างของ
คนอื่นอืม
คนอื่น เปิดเกมชิงก่อนเลยด่าทั้งในสภานอกสภา
แล้วแล้วผลดีของ Oneness มันเป็นยังไงบ้างคะมันมีประเทศที่เขาเป็น Oneness
โอ้โหเยอะฮะหลายประเทศก็ประเทศที่มันเจริญเจริญก็
ค่ะ
Oneness กันทั้งนั้นน่ะ
เออเออเขา
แต่ Oneness มันก็มันก็ไม่เที่ยงนะ
อืมอืม
มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือตอนที่มันเกิดก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาใช่ไหมถ้า
ค่ะค่ะ
Oneness ในทางที่ดีนะ
ค่ะ
มันก็จะมีประโยชน์ก็คือสามัคคีธรรม
เออ สามัคคีธรรม
ตัวแรกเลย
อืมอืมอืม
นอกเหนือจากการพ้นทุกข์นะถ้าทางโลกแล้วมันได้สามัคคี
ค่ะ อืมอืม
พลังมันรวมกันภาษาวิศวะเขาเรียกว่า resonance
อืม
คลื่นที่เล็กๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คลื่นนี้เล็กๆอย่างเงี้ย ถ้ามันเท่ากัน wavelength มันเท่ากันเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะ
อืม
มันรวมปั้งเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเลย
โอ
ค้นจีนก็คำว่าไอ้โง่สามคนคุยกัน เก่งกว่าขงเบ้งหนึ่งคน
โอ้
ไอ้โง่สามคนถ้ามัน Oneness กันได้นะ
โอ้โอ้เก่งกว่าคนไม่หนึ่งคนจริงเหรอคะอาจารย์
ใช่
ยังไงคะอาจารย์
อ้าวเราสามคนนั่งคุยกันดีๆเนี่ยนะ
อืมอืม
ไม่ขัดคอกันนั่งคุยคุย
อ๋อเราไม่ได้ฉลาดมากอะเออ
มันจะ สุดท้ายปิ๊งคิดสตาร์ทอัพได้ปิ๊งคิดอินโนเวชันได้
อ่าเพราะมันอาจจะมีความว่างเกิดขึ้นในระหว่างที่เรา Oneness กันก็ได้แล้วได้โหลดดาวน์โหลดข้อมูล
ใช่ ถูกนี่ไง
ใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ฝรั่งมันไปเขียนชื่อทฤษฎี U Theory U โดยออตโตชาร์เมอร์
โอ้โหเทอรี่อยู่
เดี๋ยวนี้ฝรั่งนักวิชาการศึกษาพุทธเยอะมาก
โอ
Appreciate Inquiry เอย Theory U เอย Peter Senge
อืม
ใช่ทั้งนั้นทั้งแผงแม้แต่คนที่สอนเรื่องโค้ช
อืม
แม้แต่โค้ชของผมเองนะ
อืม
เอ่อคุณซัดยำเนี่ยเป็นชาวออสเตรเลียผู้หญิงเนี่ย
อ๋อเป็นโค้ชของอาจารย์ที่เอามาทำงาน
เออ เออแกเป็น คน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 เป็นโค้ชต้องมีมีอาจารย์ที่เป็นโค้ช
โค้ชโค้ชให้อาจารย์ โค้ช โค้ชของโค้ช
โค้ชของอาจารย์อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยอาจารย์เทิดทูนอะไรพวกเนี้ยพวกนี้ก็ศึกษาทางพุทธหมดแล้วฮะ
เอเอโอเค อ๋อก็แสดงว่าโลกตะวัน
เดวิดร็อกเงี้ยใช่
ทางยุโรปเขาก็ได้ไม่ได้ทิ้งเลยเขาศึกษา
โอ้โหคาร์ลแม็กซ์เวล แล้วจิตวิทยาสมัยใหม่มาทางพุทธอีกมาทางพุทธทางงาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ชิกเซนมิคไฮยี่สลิกแมน นี่นักจิตวิทยาสมัยใหม่ของไทยยังซิกมันฟอยกันอยู่เลย
ใช่ยังเก่ามาก
Come on man มันไป
มันมีนิวแล้วเออ
เออแบนดูล่าสลิกแมนมิไฮยี่
เขามีแนวใหม่หมดแล้วเพราะว่าอะไรเพราะโลกมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกอินเทอร์เน็ตเป็นโลกโซเชียลเป็นโลกของความรวดเร็ว
ใหม่ๆหมดแล้ว กอดตำราชุดเดิมไปเอนทรานกันอยู่เลย
เออ
ปฏิบัติธรรมเหมือนเล่นกีฬาปฏิบัติธรรมเหมือนกล้ามเนื้อฟังอย่างเดียวไม่ได้
ต้องลอง
อ่าน อ่านหนังสือว่ายน้ำจมน้ำตายนะฮะ
เออเออใช่ใช่อ่านต้องไปไหว้
คุณอ่านธรรมะมาหมดแหละสุดยอดเลยเอาผู้หญิงแก้ผ้าสวยๆเดินให้ดู
เออ <laughs> เออ
เห็นนะเอาเงินไปยั่ว
เออ
หลงสีกาเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เออต้องมาฝึกจริงๆค่ะ
ต้องฝึกฝึกอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าพักผ่อนเอื่อยๆก็ต้องกระเริงมันใหม่อีก
แล้วคนที่ทำงานเยอะๆไม่มีเวลาทำไงอาจารย์มันจะฝึกยังไง
โอ้โหคนงานเยอะนั่นแหละแบบฝึกหัดปฏิบัติธรรมเยอะมากเลย
ยังไงอาจารย์เอาไปฝึกยังไง
เอ้า ก็ลูกค้ากวนตีนก็หายใจลึกๆมองเขาอย่าง unconditional love ยิงคำถามลูกค้า
อืม
เปลี่ยนลูกค้าเป็นโค้ชชี่คุณลูกค้ารู้สึกยังไงกับสินค้าคุณลูกค้าคิดว่าทำนี้ยังไงต่อแล้วคุณลูกค้าทำยังไงเจ้านายก็เหมือนกันเจ้านายคิดอะไรอยู่เจ้านายอยากเรื่องนี้สำเร็จเจ้านายคิดว่าเจ้านายควรทำยังไง
แล้วถ้าเป็นเจ้านายล่ะคะ อืมไม่ไปไม่ไม่ไม่ได้ไปตอบโต้ไม่ได้ไปเอาชนะ
ไม่มีตอบโต้เขาเรียกว่า dancing with coachee ธรรมะมันปนอยู่กับทุกอิริยาบถ
ค่ะ
ธรรมะมันปนอยู่กับทุกการทำงานอาจารย์พุทธทาสพูดตลอดเลย
ค่ะ อ๋อ
ธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือการทำงานหน้าที่ดูแลพ่อแม่การงานเต็มไปหมดอาจารย์พุทธทาสท่านสอนไว้เยอะ
อืม ค่ะ ก็เรียนรู้จากการฟังแล้วเอามาทำแค่นั้นแหละแล้วก็
ฝึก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 แล้วก็ล้อมวงคุยกันบ้างไปหาบัณฑิตบ่อยๆ
เออ มีเพื่อนมีเพื่อน
สายหลวงปู่มั่นเนี่ยอย่างผมก็สายพระป่าหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย
ไปหาหลวงพ่อกล้วยอะ
ต้องเออต้องไม่ทิ้งครูบาอาจารย์เกินสองปี
โห
ไม่งั้นจะหลงตัวเอง
อ๋อครับครับ